สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ JobsOK ของช่อง citiza Channel เรายังอยู่ใน อี พี ที่ชื่อว่าเป็น Influencer เงินล้านได้อย่างไร ตอนที่หนึ่งผ่านไปตอนที่สองผ่านไปมาตอนที่สามเนี่ย เราจะโฟกัสไปเรื่องของการปักตะกร้าหาเงินล้านกัน เราไม่ได้มาหาเงินร้อยนะเราจะหาเงินล้านเลยนะอ้าวแขกรับเชิญของเราคุณเกณิกาหวานแก้ว Influencer หนึ่งในร้อยบน TikTok และ Shopee ผู้พลิกชีวิตสร้างรายได้เจ็ดหลัก สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
และคุณที่พามาคุณศักดาหวานแก้วผู้อำนวยการสำนักงานภาคตะวันออกสภาองค์การนายจ้างแห่งประเทศไทย ผู้ก่อตั้งเพจ Easy เอช อาร์ แล้วก็ Easy Job สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ดีครับ
อ้าวขอถามคุณเริ่ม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 จากคุณศักดาก่อนนะเริ่มจากคุณศักดาก่อน
เริ่มเลยเนาะ อืม อ้าวก็ถ้าเป็นผมเนี่ยคือผมเนื่องจากเห็นคุณเกณิกาเนี่ยเขาเขาเขาสร้างรายได้มาหลายปีแล้วล่ะที่มันโตแบบก้าวกระโดด
อืม
อ่ะเงินล้านเนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายสำหรับเขาละให้เขามาแชร์แล้วกันนะเผื่อใครที่กำลังเป็นเงินแสนเราจะได้ไปเงินล้านกัน
อืม อ่ะเชิญเลยครับคุณเกณิกาครับเชิญครับ
โอเคค่ะ part นี้นะคะจะเป็นแบบพาปักตะกร้าเลยเนาะวิวจะบอกเลยว่าวิวจะเปิดให้ดูเลยค่ะว่าวิวอะโพสต์ที่ไหนบ้างเนาะจะมาเล่าให้ฟังกันวันนี้เลยนะคะโพสต์หลายที่มากต้องบอกว่าหนึ่งคลิปวิดีโอที่ทำอะต้องโพสต์ทุกช่องทางที่เท่ากับทุกช่องทางจริงๆเริ่มจากที่แรกเลยเป็นแพลตฟอร์มที่เรามีกันอยู่แล้วก็คือ
อ่า
Facebook นะคะหลักการปัก Facebook ตอนเนี้ยเขา X กันกับ Shopee นะ Facebook เขาทำงานร่วมกันกับ Shopee เมื่อไหร่ก็ตามที่เราโพสต์สินค้าลงไปแล้วเอาลิงก์จาก Shopee มาวางที่หน้า Facebook ของเรา เขาจะขึ้นรูปตะกร้าให้อัตโนมัติแล้วนะคะตอนนี้ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าเป็นแหล่งทำเงินชั้นดีเลยค่ะสำหรับ Facebook ห้ามข้ามไปเลยนะคะ step ที่สองค่ะ เราจะไปโพสต์กันที่ Story ยังอยู่ที่ Facebook นะ แต่เป็น Story Facebook ซึ่งปัจจุบัน Story Facebook สามารถแปะลิงก์ได้แล้วนะ แล้วรายได้มากที่สุดก่อนที่จะมี Shopee Video รายได้มากที่สุดของวิวมาจาก Story Facebook และ Story ไอ จี นะคะ เพราะฉะนั้นก็ยังทิ้งไม่ได้อยู่ดีสำหรับ Story Facebook โพสต์ Facebook แล้วโพสต์ใน Story ด้วย หลังจากนั้น step ต่อไปวิวจะโพสต์ที่ ไอ จี ค่ะ แต่ว่า ไอ จี อ่ะเขาจะมีข้อจำกัดตรงที่ไม่สามารถแปะลิงก์ Facebook ได้นะ ไอ จี เนี่ยเราจะต้องวางโค้ดสินค้า ซึ่ง Shopee อ่ะมันจะมีปุ่มคัดลอกลิงก์และคัดลอกโค้ดสินค้าให้เราเอาโค้ดสินค้ามาวางตรงแคปชั่นของ ไอ จี นะคะ ก็สามารถรับรายได้จากโค้ดสินค้าได้เหมือนกัน แล้วก็ไปโพสต์ที่ Story ไอ จี ค่ะ Story ไอ จี เหมือนกันเลย ต้องโพสต์แล้วก็แปะลิงก์ใน Story นะคะ ทำเงินได้ดีมากๆสำหรับสาย Story ที่สำคัญเลย ไม่ต้องโพสต์วิดีโอก็ได้ โพสต์รูปก็ได้นะคะสำหรับใน Story step ต่อไปค่ะที่วิวจะโพสต์คือ Lemon แปด Lemon แปด เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่เป็นลูกของ TikTok นะ ตอนนี้ TikTok ซื้อ Lemon แปด ไปแล้ว แต่ยังสามารถวางรหัสสินค้าของ Shopee ลงไปได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามค่ะ Lemon แปด บอกว่า อนุญาตให้ปักลิงก์ TikTok นะคะ ก็ให้ปักแค่ลิงก์ TikTok นะคะ เราสามารถคัดลอกโค้ดของลิงก์ของสินค้า TikTok อะมาได้เหมือนกันนะคะ step ต่อไปค่ะวิวจะโพสต์ใน ไลน์ Woom ซึ่งก็คือ ไลน์ ของเรานี่แหละทุกคน มันจะมีปุ่มตรงกลางเขียนว่า Woom นะคะ สินค้าที่วิวขายได้ใน ไลน์ ส่วนใหญ่ชิ้นละเป็นพัน อย่างชุดกระทะหนึ่งชิ้นอย่างเงี้ย ชุดละ สองพัน ค่าคอมขายได้หนึ่งชุดคือ สองร้อย ถ้าขายได้วันละสิบชุดผ่านไลน์คือ สองพัน แล้วนะทุกคน นี่เพราะฉะนั้นในไลน์ก็ห้ามทิ้ง เชื่อว่าทุกคนในที่นี้มีไลน์กันหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมโพสต์ที่ ไลน์ Woom step ต่อไปที่วิวจะโพสต์ค่ะ เรียกว่า Threads ตัว Threads เนี่ยเขาจะเป็นลูกของ ไอ จี ค่ะ อ่ะ เป็นแอปใหม่ที่ ไอ จี เขาเกิดขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราโหลดแอปนี้ออกมานะ แอปที่ชื่อว่า Threads เนี่ยเขาจะถามเลยว่าจะลิงก์กันกับ ไอ จี ไหม ถ้าเรามี ไอ จี อยู่แล้วหรือ Instagram นะคะ พอกดลิงก์กันข้อมูลทั้งหมดก็มา สมัครง่ายแค่สองปุ่มค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปสมัครตัว Threads เนี่ยดีตรงที่สามารถแปะลิงก์ได้เลยนะ ตัว Threads คือไม่ต้องเอารหัสมาวางให้วุ่นวาย สามารถแปะลิงก์แล้วให้คนกดได้เลย step ต่อไปที่วิวจะโพสต์ค่ะคือ Twitter ตัว Twitter ก็เป็นแหล่งทำเงินชั้นดีเลยนะคะทุกคนถึงจะไม่ค่อยมีใครเล่น แต่ Twitter ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางรายได้ที่ดีเลย เพราะว่าเขาสามารถคลิกลิงก์ได้ step ต่อไปค่ะคือ YouTube YouTube เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่ X กันกับ Shopee เช่นเดียวกัน เราสามารถเอาลิงก์ Shopee วางแล้วขึ้นตะกร้าน้อยๆ ตรงหน้าช่องตรงหน้าคลิปวิดีโอของเราได้เลยนะคะ โดยมีกฎเกณฑ์ว่าจะต้องมีคนติดตามอย่างน้อย หนึ่งหมื่น คน แต่ทุกคนคะวิวจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเราไม่ต้องไปสนใจตรง หนึ่งหมื่น คนตรงนั้นก่อนก็ได้นะ เพราะว่าก่อนหน้าที่จะมีการ X กันกับ YouTube และ Shopee เนี่ยวิวก็ใช้วิธีการแปะลิงก์ที่คอมเมนต์ก็มีรายได้มาจาก YouTube เหมือนกันเลยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คนติดตามยังไม่ครบ หนึ่งหมื่น คนก็แนะนำว่าให้โพสต์ไปก่อน โพสต์ไปก่อนแล้ววันหนึ่งที่คนติดตามมันเพิ่มขึ้นอ่ะ เรามาปักตะกร้าย้อนหลังได้ค่ะ นี่แล้วรายได้จาก YouTube นะ ก็เพิ่มขึ้นทุกเดือนเลยนะ อย่างเดือนนี้วิวก็ได้เกือบหมื่นเลยนะคะ เฉพาะ YouTube นะ จากเมื่อก่อนเนี่ยต้องรอรายได้จากค่าโฆษณาตอนนี้ไม่ต้องแล้ว รับรายได้จากการปักตะกร้าได้เลย ทำเสริมเสริมผู้งานประจำไปได้เลยนะคะ และที่สุดท้ายที่จะบอกว่าตอนนี้คนแห่เข้ามาทำกันเยอะ มันอยู่ในช่วงเริ่มนะ ถ้าใครเข้ามาตอนนี้คือแบบดีเลยค่ะทุกคน นั่นคือ Shopee Video เป็นการเอาคลิปของเรานี่แหละ ไปโพสต์ในแอป Shopee เลยนะ หลังจากนั้นก็แปะตะกร้าใน Shopee ค่ะ แล้ววิวจะบอกว่าคีย์ของ Shopee ตอนนี้เลยคือใครทำก่อนได้เปรียบ หมายถึงสินค้าหนึ่งตัว ถ้าเราเป็นคนปักตะกร้าคนแรกของสินค้าตัวเนี้ย Shopee จะนำวิดีโอของเราเป็นที่หนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะสร้างรายได้ได้แบบ เราจะโกยได้แบบยาวๆเลยสำหรับในแอป Shopee นะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นช่องทางการโพสต์ของวิวทั้งหมดนะคะ ทุกคนก็ทำหนึ่งคลิปอย่าให้เสียโอกาสไปโพสต์ทุกที่ เพราะทุกที่คือเงินลอยอยู่ในอากาศเลยค่ะ เราทำได้โดยที่เราไม่ต้องมีทุนเลย เราใช้ของที่มีอยู่ในบ้านวิวจะบอกว่าวันที่วิวเป็นพนักงานประจำนะ วิวอ่ะเป็นคนที่ทำผู้งานประจำ แล้ววิวไม่มีเงินที่จะไปซื้อของเพื่อมาทำคลิปรีวิวใช่ไหม วิวรีวิวฟองน้ำล้างจาน อันใหม่ที่กำลังจะใช้ วิวรีวิวกระปุกไม้จิ้มฟันอันที่มีอยู่แล้วที่บ้าน รีวิวขาตั้งโทรศัพท์อันที่มีอยู่แล้วที่บ้าน รีวิวชั้นวางของ รีวิวหม้อหุงข้าว เราเริ่มจากสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เรามีในบ้าน บางคนชอบคิดไกลตัวว่าไม่มีเงินไปซื้อของมารีวิวแล้วจะทำได้ยังไง จริงๆไม่ใช่ค่ะ วิวเป็นคนหนึ่งที่เริ่มจากเอาของทุกอย่างที่มีในบ้านเนี่ยมาทำคลิปรีวิวเลย มันก็เลยเกิดเป็นรายได้ให้กับวิวนะคะ
คำถามตามมาก็คือเป็นคนขี้เขิน <laughs> เป็นคนเปิดหน้าไม่ได้ ทำยังไงเปิดจำเป็นหรือไม่ หรือเอาสินค้าไปวางให้มันหมุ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 นส่องแสงปูปาบปูปาบปูปาบโดยที่เราไม่ต้องโผล่หน้าได้ปะ
อ้าววีตอบเลยอันนี้ประเด็นนี้
เอาจริงๆเป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะมันเป็นคำถามที่ใกล้ตัววิวมากๆ คือวิวจะบอกว่าวิวอะทำไม่ได้ทำคนเดียววิวอะทำคู่กันกับแฟนแต่คนละช่องก็คือรายได้คนละทาง แฟนไม่กล้าออกกล้องเลยด้วยความที่เรามีรายได้ทางนี้เราเชื่อว่ามันได้เราก็บังคับเขาทำแต่เขาเป็นคนไม่กล้าออกกล้องค่ะวิวก็เลยบอกได้งั้นขอมือ เอาแค่มืออยู่หลังกล้องค่ะรีวิว gadget ต่างๆพวกหูฟังพวกอะไรอย่างเงี้ยเมาส์คีย์บอร์ดอะไรพวกเนี้ยค่ะก็รีวิวเริ่มจากอย่างนี้ก่อนค่ะอย่างอย่างหนึ่งวิดีโอที่เราทำมันจะมีหลายเฟรมใช่ไหมคะขอแค่เฟรมเดียวเห็นข้างๆหน้าก็ได้เห็นจากผ่านไหล่มาก็ได้หรือว่าเห็นสักสองวินาทีเห็นหน้านิดนึงชูคู่สินค้าอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆสอดแทรกเข้าไปค่ะมันเหมือนค่อยๆฝึกไปในตัวแล้วเดี๋ยวมันก็จะเริ่มแบบเริ่มชินกล้องเองแรกๆมันก็จะเขินคือเป็นเรื่องธรรมดาเลยค่ะวิวยกตัวอย่างช่องนึงใน TikTok นะเขาเป็นช่องที่แบบขายเสื้อกีฬาแต่เชื่อไหมไม่มีตัวเองอยู่เลยซื้อหุ่นมาหนึ่งตัวที่เป็นหุ่นครึ่งตัวเสร็จแล้วก็เอาเสื้อกีฬาใส่หลังจากนั้นก็เอาวางบนถาดหมุนเสื้อก็หมุนไปแล้วใส่เพลงแล้วก็เขียนสรรพคุณ แล้วก็หมุนหมุนให้ดูว่าเสื้อเป็นยังไงเป็นอย่างอย่างเงี้ยรายได้เขาสามแสนต่อเดือนค่ะวิวอยากวิวอยากแชร์เรื่องนี้เรื่องนึงค่ะเป็นเรื่องของการแบ่งเวลาของตัววิวเองตอนที่วิวทำงานประจำเนาะวิวทำยังไงคือวิวอะเอาลูกไว้กับแม่แฟนเนาะอยู่ที่นครปฐม กิจวัตรประจำวันของวิวในช่วงที่ทำงานประจำคู่กับการทำ Affiliate นะวิวทำโดยการตื่นเช้ามานะหกโมงเช้าวิวลงแล้วหนึ่งคลิป หกโมงเช้าลงหนึ่งคลิปหลังจากนั้นไปทำงานประจำค่ะเที่ยงวิวลงอีกหนึ่งคลิป นะคะเลิกงานห้าโมงเย็นวิวลงอีกหนึ่งคลิปค่ะนะคะแล้วก็ประมาณหนึ่งทุ่มกับสองทุ่มห่างกันนิดหน่อยเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่คนดูเยอะ ลงวันละห้าคลิปในขณะที่ทำงานประจำหลังจากลงแล้วห้าคลิป step ต่อไปสองทุ่มถึงสี่ทุ่มเป็นช่วงเวลาที่ fix เลยว่าวิวอะต้องเอาเวลาเนี้ยคุยโทรศัพท์กับลูกค่ะ อ่ะต้องคุยกับลูกเพราะว่าอยู่ไกลกันใช่ไหมคะวิวคุยเนี่ยวันละสองชั่วโมงหลังจากนั้นสี่ทุ่มค่ะสี่ทุ่มจะเป็นช่วงเวลาที่วิวถ่ายคลิปแล้วก็ตัดคลิปจนถึงเที่ยงคืน เพื่อรอลงในวันถัดไปค่ะ เห็นไหม ช่วงเวลาแค่สองชั่วโมงเราใช้เวลาในการถ่ายคลิปและตัดต่อวิดีโอหลังจากนั้นสต็อกคลิปไว้เพื่อลงในวันถัดไปแล้วก็วนลูปอย่างเงี้ยค่ะวิวใช้เวลาแค่สามเดือนในการพลิกชีวิตค่ะวิวปลดหนี้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นหนี้รถแล้วก็หนี้บัตรเครดิตอีกประมาณสามแสนแล้วก็รถอีกประมาณสองแสนวิวใช้เวลาแค่สามเดือนในการปลดหนี้ได้จากการลงวันละห้าคลิปและแบ่งเวลาสองชั่วโมงค่ะ
ว้าว วันนี้ขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะครับ คุณเกณิกาหวานแก้ว Influencer หนึ่งในร้อยบน TikTok และ Shopee ผู้พลิกชีวิตสร้างรายได้เจ็ดหลัก และผู้ที่นำเสนอแขกรับเชิญของเราในวันนี้ก็คือผู้ร่วมเสวนาหลักของเราคุณศักดาหวานแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานภาคตะวันออกสภาองค์การนายจ้างแห่งประเทศไทย และผมคนส่งสารขจรศักดิ์ เชาว์เจริญรัตน์ต้องขอลาคุณผู้ชมไปแล้ว พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ